สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนตัว Analog นะครับ จอยตัวนี้เป็นจอย Xbox ที่ตัว Analog Drift ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยน Analog นะครับ เราก็มาดูเครื่องมือที่ใช้แกะกัน ก็จะมีไขควง ที่เป็น T8 นะครับ แบบมีรู ลายไขควงก็จะมีรู แล้วก็ T6 นี้ไม่ต้องมีรูก็ได้นะครับ แล้วก็แท่งงัด อันนี้ก็เป็นตัว Analog แบบ Hall Analog แบบ Hall หรือว่าแบบแม่เหล็กนี้ข้อดีก็คือจอยจะ drift ยากนะครับ มันจะใช้ระบบแม่เหล็กก็จะ drift ยากหน่อย อันนี้ผมจะใส่เพิ่มเติมนะครับ เป็นแผงวงจร Drift Fix Analog ก็คือเราสามารถที่จะปรับซ้ายขวาบนล่างของ Analog เดี๋ยวเราไปทดสอบจอยกันก่อนนะครับ ให้ค้นหาใน Google เลยนะครับว่า Gamepad Tester ตัวนี้เลยนะครับ Gamepad Tester ให้กดปุ่มอะไรก็ได้นะครับที่จอย อันนี้ก็คือมันตรวจสอบว่าเป็นจอย Xbox One Controller แล้วก็ตัว Analog ก็สังเกตดูนะครับ Analog ด้านขวาก็ไม่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ บางทีผมเลื่อน สังเกตดูมันจะไม่อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็คือจอยดริฟ นี่นะครับ สังเกตดูว่าด้านซ้ายมันไม่อยู่ตรงกลาง ผมเลื่อนนิดนึงนะครับ มันไม่กลับอยู่ตรงกลาง ไอ้แบบนี้คิดว่าในเกมมันน่าจะเลื่อนเองได้ เดี๋ยวเรามาแกะจอยกันเลยนะครับ หันด้านหลังเอา ตัวฝาออก ตัวด้านหลังตรงนี้ก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู ของใครที่ซื้อจอยมือสองมา ถ้าเราเห็นน็อตตัวนี้นะครับ หรือว่าสติกเกอร์ตัวนี้เป็นรูก็แสดงว่าจอยเคยแกะมาแล้ว โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสติกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่ก็แสดงว่าจอยอาจจะยังไม่ถูกแกะ เพราะว่าเวลาแกะเราก็จะต้องตัดสติกเกอร์ตัวนี้ออก ก็จะมีน็อตที่เป็น T8 แบบมีรูอยู่ อันนี้ก็เป็นไขควง T6 T8 แล้วก็แท่งงัด เดี๋ยวผมจะงัด ฝา มันจะมีฝาข้างอยู่2ด้านนะครับ ก็งัดตัวฝาข้างออก ต่อไปก็ใช้ไขควง T8 แบบมีรู ก็มีน็อต1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว แล้วก็หันมาด้านหน้านะครับก็เอาหน้ากากออกไปก่อน อันนี้อนาล็อกนะครับถ้าจะเปลี่ยนอันใหม่เลยก็ดีเหมือนกัน เพราะวันนี้ยางก็เสื่อมไปแล้วไหนๆแกะแล้วนะครับ คนที่จะเปลี่ยนเฉพาะก้านนะครับก็ถอดเฉพาะหน้ากากแล้วก็ใส่ใหม่ ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ ปิดกลับเหมือนเดิมแค่นั้นเอง อนาล็อกนะครับสมมติว่าเราเลื่อนมันถ้ามันไม่มีก้านนะครับมันจะติดค้างแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับของอนาล็อกบางคนคิดว่าถ้ามันชนแล้วก็ไม่ตีกลับมันจะเป็นของปลอมหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ เราจะเห็นแผงวงจร2ตัวนะครับก็คือตัวล่างกับตัวบนให้เราถอดเฉพาะตัวบนนะครับเพราะว่าอนาล็อกจะอยู่ที่แผงวงจรด้านบน เอาสายไฟตัวนี้ออก แล้วก็เอาแผ่นพลาสติกออก เก็บเอาไว้นะครับไว้ติดใหม่ ตรงนี้จะมีสายไฟอยู่ข้างละ2ชุดนะครับก็เป็นชุดของแผงข้างบนแล้วก็ ตัวมอเตอร์นี้เราไม่ต้องบัดกรีออกก็ได้ก็ระวังมันขาดหรือใครจะบัดกรีก่อนก็ได้ ส่วน2เส้นนี้นะครับก็ให้บัดกรีออกแนะนำว่าให้ถ่ายรูปก่อนบัดกรีนะครับจะได้จำว่าสายสีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ชุดนี้นะครับชุดข้างบน ถ้ามันจี้ไม่ออกก็สามารถที่จะเพิ่ม ตัวตะกั่วเข้าไปใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปก็ให้ขันน็อต2ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาแผงออกมา ก็ให้ดึงตัวมอเตอร์ออกมาด้วยเลย ส่วนแผงตัวนี้นะครับเราไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเราจะเอาตัวอนาล็อกออกโดยการบัดกรี ตัวอนาล็อกพวกนี้นะครับออกให้หมดเลย เดี๋ยวมาดูแต่ละอันนะครับว่าเราจะเอาออกกี่ตัวก็ฝั่งนี้ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 จุดต่อข้างนะครับ สองข้างก็ 28 จุด อันนี้ก็ใช้ปากกาดูดตะกั่วเลยนะครับก็ สำหรับมือใหม่แบบนี้ก็ง่าย อันนี้ก็ดูดตะกั่วออกเสร็จแล้วก็ดึงอนาล็อกออกได้เลย นี่นะครับแบบง่ายๆเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็ออกมาแล้ว2ตัว ต่อไปก็เอาอนาล็อกตัวใหม่นะครับมาเสียบแล้วก็บัดกรี ทำขาตรงนี้ให้ตรงๆแล้วก็เสียบเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มันแน่นที่สุดแล้วก็ค่อยๆบัดกรีทีละจุดนะครับเพื่อยึดไปก่อนแล้วก็บัดกรีวงจรทั้งหมด ก็ค่อยๆบัดกรี ยึดตัวขาก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองข้าง เดี๋ยวเราจะเอาแผงไปทดสอบก่อนนะครับว่า อนาล็อกใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวให้เราประกอบแผงที่เราบัดกรีนะครับแล้วก็ไปทดสอบกับเครื่องคอมพิวเตอร์ดูอีกทีหนึ่งให้เราใส่ตัวก้านอนาล็อกกลับไปก่อนนะครับ ก็เสียบสาย USB เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลย ครับทีนี้สังเกตดูนะครับที่หน้าจอตัวอนาล็อกมันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ แต่มันจะเด้งไปที่จุดเดิมตลอด อันนี้ก็คือให้แนะนำ คนที่ใช้ Hall Effect ก็ใช้แผง Drift Fix ไปด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับมันเด้งดีมากแต่ไม่กลับจุดกึ่งกลาง เดี๋ยวเราจะไปติดแผง Drift Fix กันเลย วิธีติดตั้งแผง Drift Fix นะครับก็แค่ติดไว้ด้านหลัง ก็หันฝั่งที่เราสามารถที่จะ ปรับ องศาหรือว่าปรับทิศทางได้นะครับ สังเกตดูว่ามันจะใช้ไขควงสี่แฉกนะครับในการหมุนปรับทิศทางได้ อันนี้เราก็ติดลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆบัดกรีเข้าไป แบบนี้นะครับ บัดกรีเฉพาะที่มีจุดทองแดงกลมๆนี้นะครับถ้าจุดนี้ไม่มีก็ไม่ต้องบัดกรี ให้มันโดนจุดทองแดงด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมอาจจะทำไม่สวยนะครับก็ไม่ได้ ชำนาญในเรื่องนี้เท่าไหร่ ก็จะแค่ทำให้ดู ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอาจจะไม่สวย เดี๋ยวเราไปเทสอีกทีหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเทสกันใหม่ ก็ใส่ตัวก้านอนาล็อกเหมือนเดิม เสียบสาย USB นี่นะครับสังเกตดูว่าฝั่งด้านซ้ายมันเกือบจะตรงแล้วนะครับ มันเกือบจะตรงแล้ว ด้านขวานี่อีกเยอะเลย ต่อไปนะครับให้หันด้านหลังจอย แบบนี้ ทีนี้ด้านหลังจอยนะครับก็จะมีจุดที่เราต้องใช้ไขควง สี่แฉกนะครับหมุนเดี๋ยวเราจะหมุนให้ ทั้งสองข้างนะครับ ให้มันตรงจุดกากบาทนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับผมหมุนมันก็จะ ขยับได้ ตรงนี้นะครับให้ใกล้เคียง 0.0 มากที่สุด ฝั่งนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ 0.00 นี่ก็คือ โอเคแล้วนะครับ ส่วนใครที่เก่งมากนะครับ ก็อาจจะให้ 0.00 หมดเลยก็ได้ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง ด้านซ้ายมันอาจจะขยับเพราะว่ามันไปชนกับเคสคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เราก็ทำให้มันอยู่ตรงกลางได้แล้ว ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบ ตัวจอยกับที่เดิม เราก็ใส่ ตัว มอเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็บัดกรี สายทั้งสองข้างกลับเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวก้าน อันใหม่ไปเลยนะครับ นี่นะครับก็สวยงามเลย เหมือนจอยใหม่ๆ ก็จะสายตรงมอเตอร์ ตอนครอบก็ดูฝั่งขั้วถ่านให้เข้าล็อก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามัน กดได้ทุกปุ่มอนาล็อกโอเคหรือเปล่านะครับ มาทดสอบครั้งสุดท้ายกันนะครับ นี่ มา LBRB นะครับ LTRT X Y A B ที่สำคัญนะครับที่เราซ่อมมาก็คือ Analog ก็โอเคเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วิธีการเปลี่ยนฮอ Analog แล้วก็การใส่แผง Drift Fix คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ